สวัสดี FC น้องมาร์กี้ ชาแนลนะคะ พี่น้องที่พาไปแอบเบิ่งเด็กๆกัน อุ่นเด็กๆพากันเฮ็ดอหย่างอยู่ในห้อง สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
หนูทำอะไรเหรอลูก
น้อง
เล่น
เล่น
โรบอก
โลกบอกมันเป็นยังไงอะ
เนี่ย
แต่เนี่ย
ไหนให้แม่ดูหน่อยเป็นยังไง
แล้วสั่งบ้าน
โอ้
แบบสร้างบ้าน
ย
เห็นจะเด่นเลย
สวัสดีค่ะสวยๆหรือยัง
พวกเราเล่นน้ำกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีความสุขคักเนาะหมู่เจ้านี่เนาะ
เสียง
ไหนพาแม่ไปชมไอ้นี่หน่อย ไหนบอกว่าแม่ยุ้ยซื้ออะไรมาไว้เต็มตู้เลย
มีอยู่มีอยู่
ดีใจไหมล่ะ ดีใจไหม
อีหยังนั่นน่ะ
ดีใจไหมนะไหนไหนให้แม่ดูหน่อย
โอ้
ว้าว
เต็มเด่น
อะไรวะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ
อุ้ยมีอันนี้นะ
ปาโทคือหลายอย่างนะแม่ยุ้ยซื้อมาไว้ถ้ารับแขกมันบ่แต่ว่า
ยังไงล่ะจะกินเบิร์ด
แขกบ่ได้ให้ได้กินจักเทื่อดอกพี่น้องซัวแขกสิมานี่แขกซุ่มนี่ล่ะกินเบิด ถ้าแขกซุ่มนี่ล่ะกินเบิด
อย่าง หิวอ่ะเอ้ยอยากกินเลย
โอ้โห อันนี้แม่ยุ้ยจัดใหม่เลยลูก
ใช่
โอ้โห แม่ยุ้ยซื้อมาใหม่แล้วเนี่ย
เออว่าไล่คือเฮียนเลย
อ๋อสวยจังเลยป้าดนี่ลุยเพิ่นซื้อ
อุ้ยมา
จานซื้ออัน
คืออันคืนได้ไหม
ถ้วยเสื้อนี่โอ้มีแตลายงามๆพี่น้อง
เบิ่งคือโต คือโตพ่อแม่
อ๋อลายเดียวกันกับโต๊ะเลยจ้าสวยไหมเด็ก
น่ะคือโตเบิ่งคือโตนั่ง อันนี้เขาเจ้าแทงนะ
สวยค่ะ
ๆพี่น้องมึง
วิมีไผ
พี่ เพิ่นจัดตู้จัดโต๊ะนั่นโน่นนี่ เวลา แขกไปไทยมากนะพี่น้องเนาะกาวไว้
แม่ดู ดู
น่าแม่นะ
ปาโท เต็มเลยนะคะ
ไอ้มาแกะไว้ก่อน
ไหนแม่ขอดูหน่อยค่ะอ๋อ อันนั้นอันไมโครเวฟเป็นบอลูกโอ้โห แม่นี่ลุยจัดบ้านสวยมากๆเลยนะคะ
ใจสุดเลย ไอ้แม่กรอบ กรอบรูปติดไปหรอปะนะ
บ่หูลูกบ้านเบิดก็คือน้องว่าเห็นแล้วว่าในการสวยป่ะนี่
เห็นแล้วมันงามเลยมันเป็นหางนกยูงมันงาม
สวยไหมคะ
นี่ เขาจะเอาเห็นแบบสวย
สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะทาย
มันเป็นเพชรน้ำหนัก
บ้านนี้ลุยให้เบิ่งรอบๆบ้านเลยนะคะ ตรงที่ละพี่น้อง
ในห้องนั้น
เดินเข้ามามุมนี้
แม่ที่ส่งมาให้บอลหรือเสือ
อะไรลูกสั่งมาลูก
ซื้อเอา
เดินเข้ามามุมนี้ก็จะเป็นโต๊ะกับข้าวนะคะ
แม่ จ๋าคนเก่ง
โต๊ะนั่งกินข้าวโต๊ะรับแขก
ของพี่
นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโซฟานะคะ
หนึ่งตัว ไอ้โซฟาอีก
รูปกะ รูปคันติดหลายหลายมันกะสิคือศาลาวัดไปสันเด้พี่น้อง
ต้ม
ผู้ใหญ่บ้านว่าอย่าติดหลายแล้วเด้อว่าซั่นติดซ้ำนี่พ่อล่ะว่าซั่นนี่ลุยมันสิเป็นคือศาลาวัดเด้อว่าซั่น ตอนนี้กติบ้านเบิดที่พี่น้องรูปไผที่บ่ได้แบบว่าออกมาติดโชว์แบบนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบางที่เป็นรูปพระรูปกรอบพระรูปล่อหานั่นนู่นนี่จังซี่ก็เอาไปไว้ในอัน เอาไปไว้อันหอวันนอนให้คุณแม่กับในห้องนี้ลุยจังซี่นะพี่น้อง
เฮ้ย
ก็เลยบ่ได้เอามาติดโชว์ข้างนอกแบบนี้เบิดนะคะ แต่ก็ขอบคุณ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เอาของมาให้นิลุย เอาของขวัญมาให้นิลุยมือขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ
ไม่ตีอ่าน
นี่พี่น้องนี่เป็นแบบมันสิกะเอา
ยังก่อนแล้วไอ้มาบอกว่าได้รัก
มาติดทาง ทั้งหัวยางเข้าประตูสินะ
ไอ้มาบอก
ก็นี่แหละนะคะ ประมาณนี้สวยมากเลย นี่ลุยจัดใหม่ด้วย
แม่
สวยเวอร์วัง
ไอ้แม่บอกว่า
ไหนเด็กๆบอกว่าจะเต้นให้ดูมาหาเต้นก่อนค่ะ
พลอย
เร็ว
เจ็บป่ะ
โอเค
ๆมา มากี้พอก่อนน้องพลอยมาเร็วๆมาซ้อมเต้นก่อนไม่ได้ขึ้นเวทีจักรอบแล้ว
ประมาณ4-5 รอบ 6-7 รอบแล้ว
โอ้ยบ่แม่นลืมทาเต้นละที
เป็นแบบอาทิตย์แบบหลายอาทิตย์เลยนะ
โอ้ยมากี้เร็วๆมายืนนี่กับพี่พลอยเร็วๆมาพี่เฟียสมา จะซ้อมเต้นเพลงไหน ดอกแค่ไหนวะผู้ใดลองได้ดอกแค่
เอาอัน
เอาเพลงไหนเอาเพลงไหนลูก
เต้นซื่อๆด้วยนะ
เต้นเฉยๆก็ได้
อยากเอาไหมฮะ
เออก็ได้ค่ะก็ได้
ไม่เอาไหม
เยอะพอได้ กี่บทเพลงให้เรา
ไม่ได้นะลูกเปิดเพลงไม่ได้เพราะว่า
มันจะเป็นลิขสิทธิ์
ใช่ค่ะมันเป็นลิขสิทธิ์นะคะ เด็กต้องร้องเอาเองนะคะ ต้องร้องเองแล้วก็เต้นเองนะคะอย่าแม่เปิดไฟก่อนมันมืด
แม่ห้าวจังเจ้า
เร็วๆเร็วๆมากี้เร็วๆเอาไว้ก่อนโทรศัพท์นะ
ว่าที่หนูอยากได้
เออมาเต้นนี่เร็วมายืนนี่ค่ะเด็กๆกี้เก็บไว้ก่อนโทรศัพท์นะเร็วๆลูก
โอ้ยเจ็บ
มากี้
อะไร
เอาโทรศัพท์เก็บไว้ก่อนมาเต้นกับพี่พลอยนี่เร็วๆมายืนนี่ค่ะ
โอเค
มาค่ะอย่าขึ้นไปนู่นลงมานี่ นี่มาเต้นนี่กับพี่พลอยอ่ะเร็วๆ
แล้วลูกจ้า
เหยียบพ่อยไปแต่งหน้าไม่ได้ใส่ผลโอ้ย
แล้วไปแสดงอันนั้น
หนูไปแสดงอย่างมา
กระดาษชาลี
เฮ็ดจังไดเฮ็ดให้แม่เบิ่งกันนะแม่บ่ได้เบิ่งเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดบทหนูเฮ็ดจังไดเอา
จาน วันละก็ เพิ่นก็สิมามัดแขนแล้วก็สิปล่อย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 แล้วก็กระดึงเพิ่นให้เพิ่นล้ม
เออ ให้อยู่บ่
ให้
<laughs> มาค่ะมาเด็กๆโชว์สเต็ปเอวสิใครจะเอวผิวกว่ากันมานี่เร็วๆมายืนเรียงแถวอยู่ตรงนี้เอาร้องเพลงด้วยเอาเพลงไหน ไม่ห้างบ่
มาแล้วลูกจ้า
เออมาแล้วลูกจ๋าก็ได้เร็วๆไปน้องเฟซเข้าไป เร็วยืนเรียงแถว เรียงแถวหันหน้ามาทางนี้ค่ะหนูเฟซกับว่าอยู่ข้างพี่ที่ละเออยืนเรียงแถวไปนี่แล้วลูก
ลูกจ้า
ล่องมาล่อง
ว่าที่หนูอยาก
หนึ่งสองสาม
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ตา
โกโกวา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่
ให้น้องว้าวลูกสาวน้องเย่ ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่
พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามบอกความสงสัยคือพอไปได้ไปเอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชยพ่อมาจากที่วัดอีกแล้วเลย
ไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยลงถามบอกความสงสัย คือพอไปได้มาเอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย ไปเอามาจากวัดแน่ๆเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
ไม่โชว์สเต็ปเอวน่ะจะขึ้นเวทีหน่อยเร็วๆเร็วๆน้องพลอยมาโชว์สเต็ปเอวสิสเต็ปเอวขึ้นเวทีแหมไม่ห่างลองแน่ใด
ไม่ห่างไม่
เราไม่เป็น
อ่ะงัดถ้างัดก็ได้เร็วๆ
เอา
เรา
อ่ะเร็วๆงัดถ้างัดก็ได้
เอ๋บ่ได้
เร็วๆใครร้องเป็นเพลงนี้น่ะ
พ่อขอลอง
มันเปิดไม่ได้นะลูก
เปิดกี่มันจะเป็นลิขสิทธิ์
เปิดไม่ได้ค่ะ
ไม่สร้างเต็มเจ้า
ขับก่อสาวๆนักเรียนม มาลองวางไหนฮือแม่ลองบ่เป็นเด้
โอ้เนาะอาชิตต่อเดินดำเศร้าเลย
นี่ไม่กี่ห้าแม่ไปเบิ่งกันดูพ่อเห็นอย่างนี้ค่ะ
ยังอ่ะ
ไปเบิ่งกันไหนเร็ว
กี่ว่า
ไปเปิดประตูข้างนอกอะลูกไปถามพ่อเห็นอย่างไรเร็ว
แล้วบอกเตะน้ำด้วย แม่อย่าเตะน้ำอุ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะน่ะ
ใส่ เอาหนูบ้านน่ะเห็นติลูก
เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นต่อเนี่ยมาเนี่ยลูก
ฮะ
อ๋อจากอันนั้นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเสา
สี่ ฮะ
ก็สิต่อนี่เด้ต่อสะพานออกไปนี่เป็นหม้องนั่งเล่นหม้องหั้นเด้ก็สิสวยเด้อล่ะสวยบ่
น่าสิต่อไปนี่บ่หรือหยัง
สิต่อออกไปพุ่นแหมลูกยื่นออกไปพุ่นแหม
แล้วสิขึ้นจังไดบัด
อ๋อมันก็มีสะพานย่างไปนี่แหม
อ๋อ
เราก็จะเดินข้ามไปนี่บ้านข้างล่างน่ะก็สิเป็นสาบัวสวยไหม
งาม
ปลูกบัวเด้สวยบ่
ยังมือแรงเนาะ
ลูกกินตัวมักหลายนู่น
นี่สวยๆพี่น้อง
กินตัวมักหลายนู่น
นี่สวยๆเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดอยู่พุ่น
ยังมือแรงวิวดีนะ หายากเลย
ไปลูกเดี๋ยวมันก็หายค่ะ
แล้วว่าตีหนังมา
ปิดไว้ลูกปิดไว้ก็จบประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆไปทายแล้วปิดเข้าไปลูกเดี๋ยวยุงกัด
โมแมนโมยอ่ะ กี่แล้วว่าตี กี้ ก็ไม่ใช่
ประมาณนี้นะคะบรรยากาศบ้านสวนตอนนี้กะ ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ
ตอนนี้
นี่ลุยบอยูนี่ลุยไปอันซ่อมนี่ลุยไปซ่อมมันไปคุ้มซ่อมเด็กน้อยหางเครื่องนะคะ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงก็จะประมาณนี้นะคะรถเต็มเฮือน อ้วนทำอะไรอ้วน โอ้ยคำปานใดก็ล้างรถคนอ้วนพุ่น ล้างรถดีคักเด้พี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้ดำเด้รถเพิ่นนั่น
หักแล้วหักเลย
เขาเจ้าคือว่ามันออกเลขลาวป้ายทะเบียนรถน่ะ
ตัวไป
นี่เด้รถบักอ้วน
เนี่ย ตัวไหนล่ะ
ตัวใดฮื้อหำ
49 4976
เขาเจ้าว่ามันออกเลขลาว
6 7บอกเลขนี้ตัว เลขเล่าเลย6 7
เอฟซีว่ามันออกเลขลาวว่าหั่น
9 7แล้วก็9 4
โอ้ยผู้บ่าว สวัสดีครับหรือยัง ล้างรถพี่น้องบ่เฮ็ดอีหยังนี่ล้างแต่รถเด้ บ่ได้ดำเด้รถเพิ่น
เจ้าถือได้บ่
เออมื้อนั้นเด้มื้อพานถ่ายคลิปนั่น เหมือนมาที่เหมือนทะเบียนเลขทะเบียนมาที่แรกอะเขาเจ้าว่ามันออกเลขลาว
เรียนมาโดยผู้ผู้หัว
โอ้เพิ่นบ่ติดติมาแต่โดนๆละเด้แต่หลายมื้อแล้ว บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาชมบรรยากาศบ้านสวนตอนนี้ทุกคนทำอะไรบ้างแผนกฟังทั้งพูนคุณแม่กับโอตกำลังซอยหมูตากหมูแดดเดียวนะคะ ส่วนคุณพ่อก็เฮ็ดอันศาลาริมน้ำอยู่ทางล่างนะพี่น้องก็นี่แหละนะคะ บรรยากาศโดยคร่าวๆขณะนี้นะคะ บรรยากาศตีเลือดประเสริฐศรี เอามาไลฟ์ซีก่อนลูก
บ๊ายบาย
น้องมากกี้ไลฟ์ซีก่อนสำหรับคลิปนี้ก่อน
ไม่อยากแล้วคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดไลค์ช่องน้องมากิชาแน
ซายเอ็ดได้มาลาชาแนวจังไหน
ล ชาแนล
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เอลบน
บ๊ายบายค่ะ
พี่เซ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายหน่อยค่ะพี่เฟ
บ๊ายบาย
ส